ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่อีกหนึ่งต้นนะครับ วันนี้พอพอดีเดินเข้ามาแล้วก็เห็นสภาพปัญหา แล้วก็คิดได้ว่าเอ๊ะมีประสบการณ์อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิก อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่หรือสำคัญ แต่ก็เป็นเกร็ดถือว่าพูดคุยกันในวันหยุดนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเคยเป็นโรค เชื้อราเข้านะครับเชื้อราเข้าเดี๋ยวค่อยขยับไปเดี๋ยวดูดูห่างๆก่อน ต้นนี้ผมซื้อมาในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสูงหนึ่งเมตรเศษๆนะครับเนี่ยต้นนี้นะครับแล้วเป็นต้นใหญ่นะครับก็คือต้นใหญ่เพราะผมมาปลูกนะครับ หนึ่งปีแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งปีแล้ว ผมมาปลูกแล้วผมไม่ตัดรากขดที่ผมทำคลิปไปย้อนลงไปดู เยอะๆเยอะมากเลยครับน่าจะเป็นร้อยๆคลิปนะครับที่ที่สำหรับต้นนี้นะครับต้นนี้ผมปลูกเดือน <coughs> เมษายนนะครับ เลยเมษามากี่เดือนแล้วนะหนึ่งเดือนนะครับ เข้าเดือนที่สองแล้วนะครับหนึ่งปีสองเดือนนะครับนี่ก็คือมิถุนาพฤษภามิถุนาหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับ นะครับหนึ่งปีหนึ่งปีสองเดือนเพราะผมปลูกเมษาอ่าโทษทีอ่าพอผมลงนะครับผมทำการทดลองว่าผมจะไม่ตัดรากขด เพราะผมไปดูใน YouTube ของทาง อาจารย์ปักใต้ที่ก็เป็นเซียนทุเรียนใต้เขาบอกว่าไปตัดรากขดทำไมมันไม่เป็นปัจจัยไม่เป็นสาเหตุของการที่ ที่ว่าจะต้องนั่งแท่นไม่นั่งแท่นผมก็เลยเอามาลองดูนะครับมาลองดูเพราะว่าบางทีเราปลูกลงไปข้างล่างมันมีก้อนหินก้อนใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าบางทีมันก็หลบของมันเองมันเป็นธรรมชาติของพืชเวลามันปลูกอยู่บนเขานะครับบางทีมันก็มีหินมันก็หลบของมันไม่เห็นมีใครเอาหินออกให้มันอะไรประมาณนี้ผมก็ฟังเอ๊ะมันก็มีเหตุมีผลผมก็เลยลองดูนะครับเนี่ย ฆ่าเชื้อราก่อนนะครับผมจุ่มไตโคโรมาแล้วก็ผสมสารเร่งรากแล้วก็ปลูกนะครับโดยไม่ตัดรากขดนะครับต้นนี้ แล้วก็เป็นต้นใหญ่นะครับราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพันหมอนทองนั่งแท่นอยู่ประมาณ เยอะนานนะครับนานพอสมควรนะครับเพราะเพราะว่าปลูกในช่วงเมษานะครับแล้วนั่งแท่นนี่ใบรอบที่สองที่ผมได้นะครับใบรอบที่สองนั่งแท่นเป็น ห้าหก เดือนนะครับไม่ขยับนะครับขยับรอบแรกนี่ใบเล็กมากนี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงใบเก่านี่เป็นลักษณะนี้ใบเล็กๆนี่นี่นี่ใบนี้นี่เป็นประมาณนี้ ผมก็เลยเกือบจะสรุปแล้วนะว่ามันเอ๊ะมันไม่น่าจะโอเคมันนั่งแท่นนานไปนะครับ ตอนแรกๆผมกล่าวว่าถ้าต้นใหญ่มันจะโตเร็วนะครับมันจะไม่เสียเวลาเพราะเมื่อคืนนี้ผมก็ดูคลิปคลิปหนึ่งของ ทางจันทบุรีบอกว่าซื้อต้นใหญ่เลยว่างั้นนะครับมันเสียเวลาถ้าซื้อต้นเล็กเนี่ย มันมันต้องใช้เวลาเป็นปีสองปีนะครับหนึ่งปีจึงจะได้หนึ่ง หนึ่งเมตรอย่างนี้เป็นต้นมันโตโตโตช้านะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลองต้นใหญ่ดูเทียบกับต้นต้นเล็กดูต้นเล็กดูแลง่ายไม่ก็โตเร็วเช่นกันแต่ว่า มันไม่นั่งแท่นนานนะครับมันได้น้ำที่พอเหมาะได้ปุ๋ยพอเหมาะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ แต่ถ้าทุเรียนใหญ่นี้ก็มีปัญหาเช่นกันถ้าเราใส่มากจนเกินพอดีนะครับ ในส่วนที่ใบที่สองนี้ขยับมาใบที่สองนี้สรุปได้ว่ารากขดตัวนี้มัน มันก็มีรากขดแน่นอนแหละครับเพราะผมไม่ได้ตัดแล้วทุเรียนหนึ่งหนึ่งปีอยู่ในถุงดำนะครับแล้วผมก็ลงก็เป็นปีที่สองก็ว่าได้ชีวิตของเขาอยู่ในอยู่ในถุงดำหนึ่งปีแล้วก็อยู่กับดินที่เรามาปลูกนี้อีกหนึ่งปีนะครับแต่อยู่กับเราหนึ่งปีก็ถือว่าทุเรียนหนึ่งปีนะครับเนี่ยก็เป็นประมาณนี้สูงประมาณสักเมตรห้าสิบน่าจะได้ครับสูงเมตรห้าสิบ ยอดออกมาก็เขียวประมาณนี้มันได้ใบใหม่มันเจอฤดูฝนด้วยครับ แล้วก็เจอฮอร์โมนด้วยเจอปุ๋ยด้วยนะครับทำเหมือนต้นอื่นๆก็ต้นอื่นก็เขียวสวยแบบนี้แหละนะครับประมาณนี้ นี่เป็นประมาณนี้รอบๆประมาณนี้ แต่ต้นนี้เป็นเชื้อราเข้าตั้งแต่ตอนแรกมันชะงักงันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นน้ำเยิ้มอยู่ตรงนี้ครับผมก็เลยเอาคัตเตอร์มาขูดนะครับถึงแก่นเลยนะครับนี่นี่แก่นไม้นะครับแก่นไม้แล้วผมก็เอาเมอ่าเฮกซาโคนาโซลผสมน้ำนิดหน่อยนะครับพอพอให้มันละเลงได้แล้วก็เอาแปรงสีฟันมาลูบนะครับลูบขึ้นลูบลงลูบเหมือนแปรงฟันเลยแหละครับทุกซอกทุกมุมหายครับหายมันกำลังสร้างเซลล์ขึ้นมาครับนี่เป็นเนื้อแดงๆครับมันกำลังจะสร้างเซลล์มาหุ้มอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็คงจะใช้เวลานะครับเนี่ยผมลอกขึ้นไปนึกว่าจะตายนะครับต้นแก่นะครับดูต้นแก่ได้นะครับนี่ มันจะเป็นสักๆเหมือนกับ เหมือนกับ กระดาษทรายนะครับเนี่ยยังยังเห็นสภาพว่าต้นแก่นะครับมันจะขยายเซลล์ค่อนข้างยากอยู่นะครับมันไม่พุ่งเหมือนต้นต้นต้นอ่อนนะครับแต่ก็พอสรุปได้หนึ่งโตช้านะครับมันนั่งแท่นนาน เพราะว่ารากเขาขดกว่าจะถอดรากใหม่นะครับมันก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะฟื้นคืนมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราเอาต้นต้นโตๆมาปลูกก็อาจจะอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับในเรื่องของยอดใบนะครับเพราะฉะนั้นที่จะสรุปแนะนำก็คือถ้ามือใหม่นะครับที่จะปลูกก็คือขอให้เลือกเลือกประมาณกลางๆนะครับไม่โตจนเกินไปแล้วก็ ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ยกเว้นสายพันธุ์ที่มันหายากครับผมก็อย่างกบชายน้ำเนี่ยแค่ศอกเดียวผมก็เอานะครับเพราะว่ามันหายากผมก็จะซื้อมาปลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเป็นหมอนทองนะครับเยอะแยะนะครับมีทุกขนาดนะครับก็ขอให้เลือกต้นที่ขนาดกลางๆนะครับขนาดกลางๆนะครับสูงประมาณสักสักถึงเอวเราประมาณสักเกือบเมตรนู่นแหละครับเกือบเมตรนู่นแหละนะครับน่าจะพอดีนะครับแต่ถ้าต้นเป็นพันสองพันก็ไม่ไม่ อ่าไม่แนะนำนะครับถ้าไม่ใช่เซียนถ้าเป็นเซียนก็ ท่านจะดูแลได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือในเรื่องของกรณี ที่เลือกนะครับว่าต้นเล็กต้นใหญ่แบบไหนดีนะครับ อ่าก็ผมแนะนำว่ากลางๆจะพอดีนะครับกลางๆพอดีสักแปดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้พอดีครับพอดีเลยนะครับแล้วอย่างที่สอง ควรตัดรากขดไหมควรนะครับ สำหรับผมนะครับ ควรนะครับ เพราะผมทดลองทุกทุกอย่างทุกเรื่องแล้วนะครับ ควรควรตัดรากขดนะครับ แล้วก็ควรที่จะราดด้วยไตรโคโรมาด้วย บางทีตัดรากขด รากเขามันใหญ่นะครับ พอปลูกลงไปเชื้อราเข้ารากที่เราตัดอีกนะครับ หรืออาจจะเป็นที่เป็นปูนแดงก็ได้ครับ หรือเป็น ยาเชื้อราทั่วๆไป มีอะไรก็ใส่อันนั้นนะครับ ก็ก็ก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นยาอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ขอให้เป็นยารามันป้องกันได้หมดนะครับ หรือจะเป็นเมทาเล็กซิลผสมน้ำราดอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเชื้อรา แต่ขอให้ป้องกันนะครับ ถ้าไม่ป้องกันเนี่ย เชื้อรามันอาจจะเข้าตรงที่เราตัดนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาปลูกนะครับ ก็อยู่ที่การดูแลปุ๋ยสำคัญนะครับ ห้ามนะครับคำว่าสำคัญไม่ได้หมายถึงว่าให้ใส่นะครับ ถ้าปลูกนี่ห้ามนะครับ คือผมลองทดลองแล้วบางคนว่าหนึ่งเดือนยอดออกไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้องใส่ ถ้าใส่ก็เล่นปุ๋ยอินทรีย์ก่อนนะครับ ดีที่สุดปุ๋ยอินทรีย์ครับ มันจะไม่เค็มนะครับ เพราะผมเคยทำการทดลองมาหมดแล้วครับ ทุกยี่ห้อใส่หนึ่งเดือนใส่ ยอดขอปุ๋ยออกใส่ใส่มากใส่น้อย ผมทำการทดลองไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมือใหม่นิยมให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์มันจะไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องของใบไหม้นะครับ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ที่ปลูกใหม่นะครับ พอได้สักหนึ่งปีค่อยขยับเป็นอินทรีย์เคมีนะครับหกสามสาม เก้าสามสามก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้ก็ค่อยๆไล่ เขาเรียกว่าไล่ระบบระบบรากเขานะครับรากเขายังไม่เยอะไม่แข็งแรงลำต้นยังไม่สมบูรณ์เขาอยู่ในสภาพที่ต้องปรับดินฟ้าอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไปดูคลิปไหนว่าทุเรียนโตเร็วก็ช่างเขานะครับ โตเร็วเนี่ยมันต่างกันมันมันมันวัดกันไม่ได้มันเอาตัวอย่างเขาไม่ได้นะครับ พอเราปลูกแล้วเราไม่โตเดี๋ยวเราก็จะเครียดไปนะครับ อากาศก็ต่าง ดินก็ต่างธาตุอาหารก็ต่างฝีมือก็ต่างนะครับ หลายอย่างมันแตกต่างไปหมดนะครับ มันเป็นเรื่องของรายละเอียด เพราะฉะนั้นอยากจะให้ใจเย็น อยากจะให้กำลังใจผู้ที่ปลูกใหม่ หรือผู้ที่มาดูคลิปนี้ใหม่ๆนะครับ ใจเย็นนิดนึงขอให้รากมันเดินได้ขยับได้รดน้ำให้ปุ๋ยก็ให้น้อยๆให้ห่างๆนะครับ ให้แบบไหนมันจะไม่ตายใบ แล้วมันจะไม่ไหม้นะครับ ให้คิดว่าให้แล้วอย่าบอกว่าให้แล้วมันจะกินอย่างไร อย่าไปคิดอย่างนี้นะครับ ให้แล้วให้อย่างไรใบจะไม่ไหม้เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราไม่ให้เนี่ยในดินนะครับที่เราผสมปรุงปลูกเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วดินนะครับ มันก็มีธาตุอาหารมีอินทรีย์จุลินทรีย์นู่นนี่นั่นอยู่ในตัวอยู่แล้ว มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราปรุงเนี่ยก็ถือว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นที่ดินที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ แยกประเด็นออกไป ถ้าดินไม่ดีเช่นปลูกดินทราย ดินหินธาตุอาหารไม่ดีอันนั้นควรใส่นะครับ แต่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ ที่ทุเรียนปลูกใหม่นะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของ การสลัดใบใบไหม้แล้วก็ทิ้งกิ่งทิ้งใบนะครับ แล้วก็รากก็เชื้อราเข้า ถ้าใบไหม้เชื้อราก็เข้ารากได้เช่นกัน เพราะว่ารากข้างล่างเขาไหม้เช่นกันครับ พอไหม้เสร็จปุ๊บเชื้อราเข้าซ้ำนะครับ มันก็จะสลัดกิ่งสลัดต้นสลัดใบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ใจเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของทุเรียนที่ไม่ตัดรากขดก็แชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบเพียงเท่านี้ แล้วต้นใหญ่กับต้นเล็กอันไหนดีกว่ากันก็ประมาณนี้นะครับ ที่ที่ผู้ที่เขาเป็นเซียนนะครับ ถ้ามาดูคลิปนี้นะครับเขาก็คงจะอมยิ้มนะครับ เพราะถ้าคนที่เป็นเซียนเนี่ยคือต้นเล็กต้นใหญ่เขาจะดูเป็นนะครับ คือเขาจะดูเป็นรักษาเป็นบำรุงเป็น มันก็จะไม่มีปัญหาสำหรับคนที่เป็นเซียนนะครับ แต่ถ้าปลูกใหม่นะครับ ก็เน้นอย่างที่ผมไล่สเต็ปนี้แหละนะครับ ผมก็เป็นคนที่ไม่เคยปลูกมาก่อนเหมือนกัน แต่ทำการชอบทำการทดลอง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามมานะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ที่จะพูดคุยให้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกในวันหยุดนี้เผื่อได้มีโอกาสได้ได้ เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ